สุดสัปดาห์นี้ครับฟุตบอล premiere league อังกฤษนะครับก็กลับมาหลังจากที่เว้นวรรคให้ทีมชาติเล่นไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็สัปดาห์นี้ครับอาร์เซนอลทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับทางด้านเชลซีด้วยนะครับโดยที่ไปเยือนเดอะบริดจ์ของเชลซีเขานะคลิปนี้ครับอยากชวนทุกคนมา preview ก่อนเกมกันหน่อยนะครับมีความพร้อมอะไรน่าสนใจบ้างและรวมไปถึงสถิติการพบกันของทั้งคู่นี้นะครับเป็นอย่างไรรวบรวมไว้ในคลิปนี้แล้วครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์สนะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันครับและคลิปนี้ครับผมอยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยครับในเกมที่อาร์เซนอลจะบุกไปเยือนเชลซีครับนะที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับในการแข่งขันฟุตบอล premiere league อังกฤษวันเสาร์ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับโดยที่คู่นี้นะครับจะเล่นกันในเวลาบ้านเราเนี่ยถือเป็นคู่ดึกเลยนะครับห้าทุ่มครึ่งครับแล้วก็ True Vision ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะดูได้ทั้งทาง True Vision แล้วก็ True ไอ ดี นั่นเองนะครับคลิปนี้ครับผมจะมีความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับหลังจากพักทีมชาติเนี่ยนักตรงนักเตะกลับมาพร้อมไหมนะครับและรวมไปถึงสถิติที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะมีการคาดการณ์เล็กน้อยและอยากจะชวนทุกคนมาลองเดาสกอร์กันหน่อยครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยสินะครับว่าเกมนี้เชลซีอาร์เซนอลเจอกันเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะเจ้าบ้านหรือว่าเสมอหรือว่าจะเป็นทีมเยือนที่จะคว้าสามแต้มได้นะครับแต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจว่าจะพิมพ์ว่าอะไรดีนะครับก็เดี๋ยวผมมีข้อมูลมาฝากกันแล้วก็อย่าลืมติดตามกันให้ครบทุกช่องทางนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับว่าแล้วเราไปลุยพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่เจ้าบ้านก่อนนะครับทางด้านเชลซีของผมนะฮะ <laughs> เชลซีครับตอนนี้เรียกว่าเป็นสิงห์ลำบากครับเพราะว่ามีนักเตะบาดเจ็บเพียบเลยนะครับผมไล่เรียงตัวบาดเจ็บให้ฟังนะครับก็ที่เจ็บหนักๆไปแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านลุยส์เจมส์นะครับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนะครับแล้วก็มีทางด้านกัสโต้ครับอันนี้ก็ขวาเหมือนกันนะครับแต่ว่าโดนใบแดงติดโทษแบนนะครับมีชาโลบามีเบนชีเวลนะครับมี ลาเวียนี่ซื้อมาจากเซาท์แฮมป์ตันยังไม่ได้ลงเลยนะนะฮะแล้วก็มีซาก็เจ็บนะครับเอ็นคุนคูนี่ก็ซื้อมาแพงด้วยนะครับก็ยังไม่ได้มีโอกาสลงสนามมากเท่าที่ควรนะครับแล้วก็รวมไปถึงโฟฟาน่าจริงยังมีอีกเพียบเลยนะนี่ไล่ตัวเจ็บเนี่ยสร้างเป็นอีกทีมหนึ่งทีมได้เลยนะครับสำหรับเชลซีนั่นเองนะครับทำให้หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเนี่ยผมคิดว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอยู่พอสมควรเลยนะครับล่าสุดเนี่ยเชลซีเนี่ยชนะเบอร์ลี่ก่อนที่จะปิดในเรื่องของ การเล่นทีมชาติเว้นวรรคไปนะครับก็กลับมาคราวนี้เนี่ยผมก็คิดว่าหน้าตาอาจจะคล้ายๆเดิมนะครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นทางด้านของโรเบิร์ตซันเชสนั่นเองนะครับกองหลังสี่คนครับจะใช้มาร์คูคูเรย่ามายืนขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วจะใช้โคเวลยืนซ้ายครับแล้วก็มีทางด้านของ ดิซิดิซาซี่นะครับจะจับคู่กับเตียโกซิลวานะครับอเล็กซิสซิซี่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ต้องมาเป็นเดอะแบกนะเวลานี้ร่วมกับทางด้านของเตียโกซินวานั่นเองนะครับกองกลางครับไมเซตไกเซโดครับจะนำทัพคราวนี้ครับจับคู่กับเอนโซเฟอร์นันเดสครับคนที่แบกเชลซีหลังแอ่นนะห่วงช่วงเวลานี้ครับแล้วก็จะมีทางด้านของคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับเป็นคนทำเกมครับแล้วก็แนวรุกครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่านำโดยทางด้านของแจ็คสันนะครับ นิโคลัสแจ็คสันครับจะมาเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้โคพาลเมอร์ครับที่เคยยิงอาร์เซนอลในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ตอนนั้นยังอยู่กับแมนซิตี้นะแล้วก็จะมีทางด้านราฮิมสเตอร์ลิงครับเป็นอีกหนึ่งคนที่จะลากเลื้อยส่วนตัวสอดแทรกเนี่ยผมคิดว่าจะมีทางด้านของมิเคโลมูดริกครับนะก็เรียกว่าเป็นนักเตะร้อยล้านของเชลซีที่เคยแย่งกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ตัวหนึ่งอย่างมาดูเก้อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นตัวที่ถูกส่งมาปรับเปลี่ยนเกมได้นะครับในเกมเกมนี้นั่นเองนะครับมาดูทีมเยือนกันบ้างครับอาร์เซนอลครับเป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าชอบเจอเชลซีในช่วงยุคหลังนี้มากนะครับผลงานการเจอกันของสองคู่นี้ดีมากเลยนะสำหรับอาร์เซนอลนะเดี๋ยวสถิติผมมาว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอาร์เซนอลมีตัวเจ็บไหมมีครับนะฮะแต่ผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะหายเจ็บทันลงเกมนี้ครับนั่นก็คือบูโกโยซาก้าครับที่มีข่าวว่ามีการบาดเจ็บไปจนทำให้เกมที่กับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเขาไม่ได้ลงเล่นนะครับนะแล้วก็ตัวอื่นๆที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็คือจูเลียนทิมเบอร์นะครับอันนี้ก็มีข่าวว่าบาดเจ็บตั้งแต่ต้นซีซั่นแล้วนะครับแล้วก็เกมเนี้ยทิมเบอร์ไม่ได้ลงแน่นอนครับอีกหนึ่งคนบาดเจ็บจนต้องถอนตัวทีมชาติเนี่ยก็คือวิลเลียมซาลิบ้าครับซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ในเกมเกมนี้นั่นเองครับจะทำให้หน้าตา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของอาร์เซนอลนะครับจะเป็นแบบนี้ครับมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดรายานะครับกองหลัง สี่ คนครับจะมีเบนจามินไว้ยืนขวาครับโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกยืนซ้ายครับแล้วก็กาเบรียลมากาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบ้านั่นเองครับกองกลางครับอันเนี้ยน่าสนใจว่าจะเป็นใครบ้างผมชัวร์อยู่สองคนอีกหนึ่งคนผมไม่ชัวร์ครับ คนที่ผมชัวร์ก็คือทางด้านเดคแคนไรส์ครับผมคิดว่าได้ลงเล่นเกมนี้แน่นอนร่วมกับทางด้านมาร์ตินโอเดกาดครับส่วนอีกหนึ่งคนที่ผมบอกไม่ชัวร์เนี่ยมีสามตัวเลือกเลยครับนั่นก็คือตัวเลือกแรกเนี่ยผมคิดว่ามิเกลอาร์เตต้าจะเลือกไคฮาวแว็กซ์ยืนตำแหน่งนี้ถ้าไม่เลือกไคฮาวแว็กซ์มีอีกสองคนที่เขาจะเลือกได้ก็คือทางด้านของจอร์จินโญ่ซึ่งเป็นนักเตะเชลซีเก่าด้วยเหมือนกันนะครับและก็รวมไปถึงโทมัสปาเต้ครับถ้าผมเลือกได้ผมเลือกโทมัสปาเต้นะครับก็อยากให้กองกลางมันแน่นลับๆเหนียวๆแล้วก็ให้แนวรุกเนี่ยเขาว่ากันไปนะครับส่วนแนวรุกสามคนครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยจะมาแบบเต็ม steam ครับโดยนำทีมโดยทางด้านกาเบรียลเชซุสยืนหน้าเป้าครับขวาเป็นบุกโยซาก้าและซ้ายเป็นกาเบรียลมาตินเนลลี่ครับโดยที่จะมีเอ็ดดี้เอ็นเคเทียมีทางด้านของเลียนโดทอสซาเนี่ยแล้วก็ฟาเบียวิเอล่าเนี่ยมาเป็นตัวเปลี่ยนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนั่นเองครับก่อนจะไปสถิติผลการแข่งขันที่ผ่านมานะครับผมขออนุญาตแวะมาขอบคุณผู้สนับสนุนหน่อยนะครับขอบคุณด้วยครับคาราบาวครับนะก็เป็นผู้สนับสนุนหลักฟุตบอลคาราบาวครับหรือว่าฟุตบอลลีกครับของอังกฤษนั่นเองนะครับล่าสุดก็เพิ่งต่อสัญญากับ อี เอฟ แอล ไปอีกสามปีโอ้โหเรียกว่าดูกันยาวๆครับนะทำให้การแข่งขันฟุตบอลคาราบาวครับเนี่ยโดยโดยชื่อสปอนเซอร์คาราบาวเนี่ยจะเป็นชื่อที่ยาวนานที่สุดแล้วสิบปี นะฮะรวมเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ประวัติศาสตร์ของ อี เอฟ แอล เคยมีผู้สนับสนุนยาวนานแบบนี้เลยนะครับและคาราบาวครับไม่ได้หยุดสนับสนุนแค่ในอังกฤษเท่านั้นนะครับมาสนับสนุนในประเทศไทยด้วยนะครับก็จะมีการแข่งขันฟุตบอลคาราบาว seven a-side นะครับให้ทุกคนได้ร่วมแข่งขันนะครับแล้วก็ร่วมประลองฝีเท้ากันมี Crossbar Challenge นะครับมีกิจกรรมมากมายที่คาราบาวจัดให้คนไทยทั้งประเทศเลยนะเพราะเขาเดินสายไปเหนือใต้ออกตกไปหมดเลยนะครับแล้วก็เรียกว่ารวมทีมเนี่ยเป็นห้าร้อยกว่าทีมเลยนะครับมีคนเป็นหลักพันหลักหมื่นเนี่ยร่วมในกิจกรรมนี้ด้วยนะครับนะใครสนใจก็ไปดูรายละเอียดได้ที่คาราบาวสปอร์ตนะครับแล้วก็รายการนี้พาแชมป์ไปดูฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่ประเทศอังกฤษด้วยนะครับนะก็ สาม ปีนะครับต่อเนต่อสปอนเซอร์เพิ่มเติมขึ้นไป มีพี่ป๋องพี่แจ็คเล็กเป็น brand ambassador นะครับในการสื่อสารเรื่องราวของฟุตบอลคาราบาวคัพให้กับแฟนๆชาวไทย และที่สำคัญสุดนะครับคาราบาวเขาบอกว่าคนไทยต้องดูฟรีครับรายการนี้ครับคาราบาวครับนะฮะจนถึงนัดชิงชนะเลิศดูฟรีนะครับดูได้ที่ไทยรัฐทีวี แล้วก็ที่ทาง TikTok นั่นเองนะครับก็ขอบคุณคาราบาวไว้ด้วยแล้วกันนะครับทำให้คนไทยได้ดูฟุตบอลสนุกๆแบบนี้แบบฟรีๆและรวมไปถึงทำให้พวกเราภูมิใจไปด้วยว่าเอ้ยนี่แหละเรามีสินค้าแบรนด์ไทยเป็นคนไทยนะแอดไปมอบถ้วยให้ฝรั่งด้วยเนี่ยมันเท่มากนะครับผมนี่เรียกว่าปลาบปลื้มแล้วก็ยินดีมีความมีความรู้สึกชื่นชอบไปด้วยนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจกับแบรนด์คนไทยไปด้วยขอบคุณคาราบาวไปด้วยนะครับมาดูสถิติกันหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเชลซีกับอาร์เซนอลครับ head to head เลยแล้วกันนะครับห้านัดหลังสุดโอ้โหอาร์เซนอลดีกว่าเยอะเลยครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยถ้านับ premiere league เนี่ยนะครับ เจอกันเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลตบไปกลับเลยนะฮะเล่นที่เอมิเรตอาร์เซนอลชนะ สามหนึ่ง มามาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์อาร์เซนอลชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็มีรายการอื่นๆอีกอุ่นเครื่องอาร์เซนอลก็ถล่มอะไรแบบนี้นะครับทำให้ภาพรวมเนี่ยห้าเกมหลังสุดอาร์เซนอลชนะ สี่ ครับเชลซีชนะ หนึ่ง ครับนะก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่ค่อนข้างเข้าทางอาร์เซนอลในช่วงหลังก็แล้วกันนะครับในคู่นี้นะแล้วก็ผลงานของทั้งสองทีมส่วนตัวหน่อยนะครับเชลซีเนี่ยเรียกว่าไม่ดีไม่ดีเนี่ยนะครับก็ช่วงหลังก็เริ่มดีขึ้นมานะครับก็ห้าเกมหลังสุดชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ไม่น่าเชื่อครับเท่าอาร์เซนอลไปเลยครับอาร์เซนอลก็ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นกันนะครับแล้วก็สถิติหนึ่งที่ผมรู้สึกประหลาดใจครับอาร์เซนอลเนี่ยจะปกติจะมีค่าเฉลี่ยนักเตะอายุลงสนามเนี่ยน้อยที่สุดจะอยู่ที่สัก ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครับตอนนี้ครับเชลซีเป็นเช่นนั้นแล้วเหมือนกันครับค่าเฉลี่ยของนักเตะเชลซีนะครับล่าสุดครับเหลือแค่ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ยี่สิบสอง ปีกับ หก เดือนนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยของนักเตะเชลซีที่ใช้ลงสนามนะครับณณ moment ล่าสุดเลยนะครับถึงแม้จะมีตัวเก๋าอย่างเตียโกซินวานะครับ แต่ก็มีดาวรุ่งอย่างนิโคลัสแจ็กสันนะครับก็มีนักเตะอย่างมิคาโลมูดริกนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยนะครับทำให้ค่าเฉลี่ยอายุเขาเนี่ยลดลงไปมากพอสมควรนะครับก็เรียกได้ว่า เป็นวัยรุ่นเจอกันละเจอกันสุดสัปดาห์นี้มันแน่นอนครับมาคาดการณ์เกมกันหน่อยก็แล้วกันนะครับเกมเกมนี้เนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับทำให้เชลซีเนี่ยถึงแม้ว่าผลงานในช่วงหลังเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้โดดเด่นไม่ได้ดีมากเนี่ยอันดับเขาเนี่ยอยู่ในตารางอันดับที่ สิบเอ็ด นะครับลงเล่นมาเนี่ยแปดเกมอยู่ สิบเอ็ด คะแนนนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยอันดับสองนะครับมี แปด เกมมี ยี่สิบ คะแนนยังไม่แพ้ใครนะครับแต้มเท่ากับทางด้านอันดับหนึ่งก็คือ ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยนะครับมันมีศักดิ์ศรีค้ำคอความเป็นอันดับหนึ่งของลอนดอนนะและซีซั่นที่แล้วเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยเป็นเต้ยเลยนะครับทีมในลอนดอนตบหมดทุกทีมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้เนี่ยเชลซีไม่ยอมแน่นอนครับสู้ขาดใจแน่นอนนะครับแล้วก็จะ ใช้เดอะแบทอย่างเอนเฟอร์โซนันเดสเนี่ยเอนโซเฟอร์นันเดสเนี่ยนะครับในการ control เกมนะครับในการขับเคลื่อนเกมนะแต่ว่าเมื่อมาดูมาดู นักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยผมต้องบอกแบบนี้ตรงๆเลยนะครับผมคิดว่าขุมกำลังอาร์เซนอลเนี่ย สร้างทีมมามายาวนานกว่านะครับทีมชุดนี้เล่นมาด้วยกันเนี่ยอย่างน้อยสองฤดูกาลแล้วนะครับโดยแกนหลักนะมาร์ตินโอเดการ์ดพวกฟินเลียมซาลิบ้ามากาเยสอะไรพวกเนี้ยมันมันอยู่ด้วยกันมามามาพอสมควรแล้วมันผมคิดว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะครองบอลได้ได้มากกว่าแล้วเชลซีจะใช้ลูกอัดลูกหนักใส่อาร์เซนอลนะครับผมคิดว่าจะเป็นแบบนั้นนะเล่นแบบมีอาจจะมีตุ้ยท้องกันมั่งอาจจะมีเตะตัดขามั่งนะฮะแต่ว่าผมก็เชื่อว่านักเตะอาร์เซนอลน่าจะเอาตัวรอดได้เกมนี้เนี่ย key man ของอาร์เซนอลอยู่ที่คายฮาวเวิร์ตซ์เลยนะครับถ้าเขาทำผลงานได้ดีนะครับมีความมุ่งมั่นผมเชื่อว่าเขาจะมีมากเป็นพิเศษเพราะเขาอยากจะพิสูจน์ตัวเองกับกับกับแฟนๆเชลซีว่าเขาดีพอนะครับที่จะทำให้แฟนเชลซีเสียดายนะครับและถ้าเขาทำได้นะครับก็จะกลายเป็น turning point ที่ดีสำหรับนักเตะคนนี้เลยนะอาจจะทำให้ความมั่นอกมั่นใจกลับมาเลยนะครับแล้วก็จะทำให้อาร์เซนอลเนี่ยมีผลงานที่ดีต่อๆจากนี้นะครับนะและอีกคนหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญเนี่ยก็คือทางด้านของบูโกโยซากาถ้าเกมนี้ได้ลงเล่นผมเชื่อว่าไอ้หนูซาก้าเนี่ยที่มันเห็นเพื่อนชนะแมนซิตี้ได้เนี่ยมันก็คงกระหายล่ะนะครับอยากที่จะโลดแล่นในผืนหญ้าบ้างนะครับและน่าจะทำผลงานได้ดีในเกมเกมนี้นะครับถ้าบูโกโยซาก้าลงผมคิดว่าอาร์เซนอลชนะได้แบบไม่ยากเลยนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ลงก็อาจจะดูว่าใครมาแทนที่ถ้าเป็นฟาเบียเวียร่าก็อาจจะต้องดูฟอร์มนะวันนั้นอีกนะครับแต่ว่าสุดท้ายผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะได้ครองบอลมากกว่าแล้วก็บุกเข้าใส่เชลซีเชลซีจะตั้งรับและรอสวนกลับนะครับก็ต้องดูว่าแนวสวนกลับของเชลซีจะคมมากพอไหมนะครับถ้าคมมากพอก็อาจจะมีสกอร์นะครับแต่ว่าถ้าไม่เฉียบขาดจริงๆผมว่ากินดาบิดรายานะชั่วโมงนี้ได้ยากนะครับอาร์เซนอลน่าจะได้สามคะแนนมาจากสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับนะโดยสกอร์ผมคิดว่าจะชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับเอาละครับถึงข่าวทุกท่านแล้วนะครับอันนี้ผมลองวิเคราะห์ให้ฟังแล้วเอาข้อมูลมาฝากแล้วเอาความพร้อมมาเล่าให้ฟังแล้วนะครับลองมาเป็นเซียนก่อนเกมกันหน่อยสิครับคิดเห็นอย่างไรครับเชลซีอาร์เซนอลผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรพิมพ์เลยในคอมเมนต์และใครยังไม่ติดตามกันนะครับฝากติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับ Facebook YouTube แล้วก็ TikTok คลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ